ครับตอนนี้ก็ สิมาขึ้นผาหนามไซนะครับมาผู้เดียว <laughs> ผู้เก๋ หมู่บ้านพาขึ้นนั่นถ้ำปูปูค่ำ ไอ้ถ้ำถ้ำปูดำ เป็นลาขามันมากบ่ได้มันมีไอ้มาทัน <laughs> ครับวันนี้มาคนเดียวนะครับ ลูกกับเมียอยู่บ้านเอออยู่ห้องนะครับ ขึ้นไปห้อง ขึ้นแล้วนะครับ สิพาขึ้นแล้วนะครับผาหนามไซ ขึ้นไปชมวิวกันครับ ไปกันครับผม ไปแล้ว เขาบอกว่ายังไม่ถึงหนึ่งในสามเลยนะครับเดินมา หอบแล้ว ตาย อยากได้รูปสวยๆต้องทนหน่อยนะครับ ดีแล้วครับที่ครู่เก๋พาเพื่อนเล่าว่าขึ้นมานำมอสันนี่ตาย <laughs> ห้องตายแต่ละ ต่อครับ คราวที่แล้วมาหน้าฝนพอดีไม่กล้าขึ้นครับเพราะว่ามันจะลื่นนี่ ขึ้นอย่างนี้ต้องพักกินน้ำมาแล้วครับไม่ไหว <laughs> ยังไม่ขึ้นเหรอครับขึ้นหรือยัง หาจุดพักอยู่ครับตอนนี้ จะรอดหรือไม่รอด <laughs> ดูเหงื่อครับ
Oh no!
ต้องพักกินน้ำก่อนแล้วกันนะ ไม่ไหวละ ครับทางขึ้น เกือบถึงแล้วครับ โอ้ย ไม่ไหว มีน้องคนหนึ่งหน้าซีดเลยครับนั่งอยู่ นั่งอยู่ตรงที่พัก ไม่ไหว คู่เก๋คู่เก๋คิดถึงแล้วครับถือว่ามา โอ้ ตายตาย ไปต่อครับไปต่อ เดินทางต่อครับ อุ้ยตรงนี้ What the fuck? ขอพักก่อนแล้วกันครับ มีที่พักอยู่ หลังคาตรงนู้น หลังคา หลังคาอยู่ตรงนู้นครับนี่เห็นแล้ว เขาบอกว่าครึ่ง เขาบอกว่าขึ้นครึ่งครึ่งชั่วโมง คงไม่ใช่ละมั้ง เป็นชั่วโมงแล้ว
สี่สิบนาที
<laughs>
ไปนั่งอยู่ข้างบนอีกชั่วโมงหนึ่ง
ครับ เสร็จจากตรงนี้ต้อง ไปไหนต่อได้เนี่ย <laughs> ไม่ไหวแล้วร่างกาย ครับผม ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ
โอ้ย
โอ้ย เห็นแล้วครับ
โอ้โห
อยากชมที่สวยๆต้องลงทุนหน่อยครับ
บ๊ายบาย โอ้ สวย ตรงร่มๆดีกว่า
ไปพักกันครับ
ปัง เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สามสองหนึ่ง